ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะนะคะอ่ามีข่าวจะแจ้งพี่น้องพี่น้องผู้ที่เคยติดตามเลขมีที่มาบ่ค่ะอ่าเพิ่นจะมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะหลังจากที่แอดว่างไปแต่โดนแล้วนะคะพี่น้องที่เคยตามเพิ่นเข้ามาอยู่สี่งวดติดรัฐบาลไทยเด้อค่ะอันนี้เพิ่นจะลงเป็นเลขเด่นเด้อค่ะพี่น้องเลขเด่นบนเด่นล่างของเพิ่นจังสี่บ่จังถ้าเบิ่งรายละเอียดอีกที่หนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับแนวทางของแอดวิธีทำต่างๆอ่าแอดจะยุติการเอาสูตรวิธีทำลงเพราะว่ามันเฮ็ดให้แอดเฮ็ดงานยากนำอ่าแอดเฮ็ดงานบ่ทันเพราะว่ามันมาเสียเวลาตรงบวกเราก็บวกผิดบวกถูกความพี่น้องนะคะแอดจะไปตั้งใจอ่าบวกอยู่ในช่องมาออกมาเลยเนาะค่ะแล้วแอดจะจับสูตรอ่าเทียบชนกันเอานะคะเอามาลงให้เป็นสเต็ปคือเก่าเนาะค่ะแต่แอดจะบ่ได้เฮ็ดวิธีทำลงให้แล้วนะคะมีหลายสูตรลาวพัฒนาเด่นบนเด่นล่างที่แอดยังบ่ทันได้เอาลงเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะทยอยเอาสูตรลงให้พี่น้องเอากันแล้วกันบ่แม่นเอาสูตรเอาอ่าแนวทางเนาะค่ะสำหรับสูตรแอดจะบ่เฮ็ดลงแล้วเพราะว่าแอดมีเหตุผลของแอดซะเนาะค่ะเหตุมีเหตุผลของแอดซะว่าอ่าแอดลงมันก็ดีอยู่พี่น้องเห็นพี่น้องก็จะได้ค้านว่าสูตรนั้นผิดสูตรนี้ถูกเด้อแอดจะได้มีผู้ท้วงนะคะแต่ตรงข้ามกันมันเป็นดาบสองคมพี่น้องนะคะแอดก็ต้องขออนุญาตบาดคำพี่น้องขอความเห็นใจจากพี่น้องเนาะค่ะมันมีหลายอ่าอย่างเนาะเป็นอันว่าแอดจะทยอยเอาสเต็ปใดลงพี่น้องยังเข้ามาเบิ่งตามที่พี่น้องมักก็แล้วกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแอดแจ้งพี่น้องตามนี้เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับแนวทางนี้คลิปนี้แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมสำหรับรัฐบาลไทยอ่ารอบหน้าชุดใหม่ที่ผ่านการอ่าแนมมาตลอดหลายๆงวดจะได้ลงสู่สายตาพี่น้องกะหลายสูตรนะคะจะมีสูตรใดแน่นั่นพี่น้องจังรอติดตามเบิ่งเนาะค่ะว่ามันจะเดินดีบ่นะคะทุกทุกสูตรมีเข้ามีหลุดทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้องแอดกะบ่ได้กะลั่นฟันธงว่ามาแน่มาล้านนะคะสูตรใดก็ตามเขาได้หลุดได้พี่น้องเพราะฉะนั้นอ่าจังหวะที่แนวทางเฮาเดินก็จะมีอ่าทักแชทเม็ดหนึ่งสองเม็ดมีจักเม็ดแอดลงเมิดผิดถือไปว่ากันอยู่ในความจริงเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนค่ะพี่น้องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของวันนี้วันที่สามสิบ ไปเบิ่ง เมื่อวานพี่น้องเลขฝันแอดเข่าตัวกลับเนาะค่ะนี่ค่ะ นะคะเลขฝันแอดฝันว่าแอดลงไปงานหน้าพี่น้องนี่เห็นตั้งแต่ป่าเขา อ่าเขากำลังถอกพี่น้องเขียวงามขับธงสองฝั่งมันจะเป็นตะซีถ้างานหน้าแอดฝันเห็นงานหน้าจะเป็นซีทุกครั้ง นะคะตัวแอดเองก็เป็นซีเข่านี่เป็นเก้า นะคะ แล้ววันนี้แอดได้เศร้ามือใส่อยู่ค่ะพี่น้องได้เศร้ามือใส่มันก็เลยแอดก็เลยเอาหาใส่ นะคะหาเก้าซีแต่มันออกเป็นตัวกลับ อยู่ที่รอบปกติเนาะค่ะพี่น้องนี่ นะคะ เป็นเลขฝันเนาะค่ะ อ่า งวดนี้รัฐบาลไทยแอดฝันไว้ ยังบ่ที่ท่านมีอีหยังที่เป็นไฮไลท์ขึ้นมาอีกนะคะ ยังบ่ท่านมีอีหยังที่เป็นไฮไลท์ขึ้นมาอีกนอกจากที่ว่าฝันว่าไปหาพระอาจารย์ อ่าอยู่วัดป่าโนนกุดลมเนาะเพิ่น <coughs> ขออนุญาตค่ะเพิ่นเอาไม้พรมน้ำมนต์มาเคาะหัวให้แอดแล้ว อ่าหลังจากนั้นเพิ่นก็เลยวางไม้ไว้เพิ่นก็มาตบหัวเนาะลูบหัวแล้วก็เพิ่นก็บอกอีหยังสักอย่างนึงนี่ล่ะแต่แอดบ่ได้ยินว่าเพิ่นเว้าอีหยังกับแอดเลยนะคะ แอดบ่ได้ยินเลยที่นี่ อ่าหัวเป็นห้าเป็นหกเด้พี่น้องมือแรกที่แอดฝันแอดเอาลงห้าน้อย ห้า แปดหกออกแปดหกตรงๆเลยค่ะ นะคะถามว่าอ่ะยังเป็นไฮไลท์บ่ เป็นค่ะแอดยังยึดถ้าเบิ่งมือแรงว่าแอดจะฝันบ่ถ้าแอดบ่ฝันแอดยึด อ่าตรงที่ ห้าแปด หกแปดเลยค่ะพี่น้องเอาแปดไว้หลังซะรอบรัฐบาลไทยเนี่ยนะคะ เพราะว่าเห็นพระพระบ่เป็นอย่างอื่นเป็นแต่แปด นะคะ เป็นแต่แปดหรือจะเอาผู้ใดจะเอาไว้หน้าไว้หลังแต่ว่าของแอดนี่มันติดเด่นล่างเนาะค่ะ อ่า แปดเก้าศูนย์เนี่ย หกแปดเก้าศูนย์นะคะติดล่างสี่โตนั่นนะคะติดเด่นล่าง สิมาบ่แค่นั้นละเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าเฮ็ดแนวกินเที่ยงให้ลูกหลานอยู่ค่ะพี่ฟิวไปจุไฟให้แม่ก่อนนะคะอาจจะมีเสียงพูดจาลูกหลานนู่นนี่นั่นเข้ามาบ้างนะคะพี่น้องเป็นอ่าก็ต้องเนาะค่ะคนเฮาเนาะยางใส่งานช่วยเหลือกันนู่นนี่นั่นก็ต้องมีอ่าช่องอื่นมันก็มีคือกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นโฟกัสไปที่ตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อ่า ค่ะแอดว่างเลขติดบนล่างไว้ไว้อู้ยจะเป็นอยากฝ่าวเนาะค่ะ มี เอฟ ซี บอกว่าเว้าภาษากลางใส่น้ำเนี่ยขึ้นบ้างลงบ้างเอาเนาะค่ะไปตลอดไม่ได้เพราะว่า มันจะแคดแลดออกมาพี่น้องเอ้ยมันบ่แข็งแรงนะคะ ค่ะเลขติดบนล่างแอดวางไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ดสามรอบ รอบแรกมาทั้งหนึ่งและเจ็ด ที่หนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่งเนาะค่ะรอบพิเศษเนาะค่ะ นะคะรอบพิเศษ มาที่หนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่งพี่น้อง นะคะหนึ่งมาจากเถื่อเมื่อวานมาหลักร้อยรอบพิเศษมาหลักหน่วยหนึ่งมาอยู่สามครั้งนะคะ เจ็ดมาจากครั้งพี่น้องเจ็ดมาอยู่สองครั้งเนาะค่ะ ที่รอบพิเศษและ วี ไอ พี นะคะ ของแอดว่างเด่นอยู่ที่สองกับสาม สามมาน้อยแรกที่เจ็ดสาม อ่ะตรงนี้จับกันออกดูพี่น้องสังเกตเด้อค่ะนี่ตรงที่เลขเด่นแอดนี่ มันจะจับกันที่เลขติดบนล่างบ่อยมากนะคะ บ่อยมากพี่น้องซ่อมเบิ่งได้เห็นป่ะค่ะสองหนึ่งยังไปจับอีกอยู่ค่ะ นะคะ สองหนึ่ง วี ไอ พี ยังไปจับอีกอยู่นะคะเจ็ดสามสามเจ็ดเห็นป่ะค่ะสองห้าก็ยังไปจับอีกอยู่นั่น นะคะเห็นป่ะค่ะ สองหารอบปกติเห็นป่ะ นี่เลขเด่นแอดนี่ไปจับติดเลขติดบนล่างอีกนะคะติดหลายคู่พร้อมเมื่อวานติดสองหนึ่งสามเจ็ดสองห้า อาทิตย์หนึ่งจะติดประมาณสองเทียพี่น้องนะคะพี่น้องก็ซ่อมเบิ่งเอาอาจจะแม่นความแอดบ่สองหรือสามเทียค่ะ นะคะ ปัจที่นี่นี่จังสองหานี่ก็ติด สองหนึ่งนี่ก็ติด สามเจ็ดนี่ก็ติดเห็นปะค่ะ มันไปยังสั่นดูเนาะค่ะ ของเฮาเข่าจอได้รอบเดียววีพีที่สองหนึ่งตรงๆเนาะค่ะ อ่ามีแต่สามหกว่ามีสามเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปกันต่อเนาะค่ะไปกันต่อพี่น้องไปกันต่อ กับของ ของน้องต้าเมื่อวานวางเด่นที่หกกับสี่น้อยพิเศษมาเลยหกหนึ่งตรงๆเนาะค่ะ หกหนึ่งตรงๆที่น้อยพิเศษข้างล่างเลย หกมาจากครั้งหกมาครั้งเดียว สี่มาสองครั้งนะคะ สี่มาสองครั้งแล้วก็รอบ วี ไอ พี สี่เจ็ดก็มาอีกสี่เจ็ดมาดูออกแต่พี่น้อง สี่เจ็ด ของน้องตาเจาะได้อยู่ที่ หกหนึ่งกับสี่เจ็ดตรงๆเนาะค่ะนี่ หกหนึ่งมารอบพิเศษสี่เจ็ดมารอบ วี ไอ พี ตรงๆเนาะค่ะแต่บ่มีสี่เก่านะคะอังคนก็ว่าอ่าแอดหกกลับหัวเป็นเก่าเอามันจะหลายพี่น้องมีหมานพี่น้องกลับเอาเลยนะคะ กลับเอาเลย สี่มาอยู่สองครั้งเนาะค่ะที่สี่เก้าแล้วก็สี่เจ็ดสามรอบตัวกับหลักลอยนะคะ ค่ะไปที่ ของเซียนสารคามมีบ่ค่ะ เซียนสารคามเพิ่นว่างหนึ่งกับศูนย์เนาะ หนึ่งมาอยู่สามรอบศูนย์มารอบเดียวตลอด อ่า หลักร้อยเนาะค่ะหลักร้อย ไปตามกันต่อพี่น้องขออนุญาตเอาใบนี้เก้าออกเนาะค่ะจริงๆแล้วแอดก็บ่อยากเอาลงมันก็บ่มีแนวเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ วันนี้แอดวางเลขติดบนล่าง ศูนย์หกสอง นะคะ เลขเด่นแอดเขียนผิดหมองเนาะค่ะบ่เป็นหยังเห็นอยู่เนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูดศูนย์กับแปดชนกันที่ศูนย์ระวังแปดศูนย์ แปดหก แปดสองบ่จังสี่นะคะ แอดจับก็มีศูนย์สอง ศูนย์หก แปดสอง แปดหก อันนี้บ่ได้ดึงจากนี้เด้อค่ะ ในสูตร แต่มันชนกันหมดเลย วันนี้แอดเห็นสูตรมันชนกันลักลอยแอดก็เลยเอาศูนย์ใส่แทน ตรงนี้คือดึงจากตรงนี้จริงๆนะคะ พี่น้องเบิ่งเอา ของน้องตาว่างอยู่ที่เจ็ดกับสี่เนาะค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสอง สี่ศูนย์ สี่หก สี่สอง สามตัวหางเดียวคือสี่แปดเจ็ด ของเซียนวางที่ห้ากับหก ห้าเก้า ห้าสาม หกเก้า หกสาม สามตัวหางเดียวสี่ห้าหก สเต็ปเลี่ยงเลยพี่น้องนะคะ ลักลอยตรงกันกับของน้องตาเนาะค่ะ ของน้องตาก็สี่แปดเจ็ด นะคะ เลขสีเบิ่นบอ นะคะ แต่ที่แน่ๆอ่าเล่าออกหลังรัฐบาลไทยรอบนี้เพราะว่ารัฐบาลไทยออกก่อนมื้ออื่นยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ยามมื้อแลงเล่าจึงจะออกไผสิไผจะกอบไผเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องผู้ที่แชร์ปั๊บเนาะค่ะกับขอบคุณอีกครั้งกับผู้ที่กำลังจะแชร์เนาะพี่น้องเนาะค่ะเส้นทางแอดยางมาฮอดมือนี้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องเนาะค่ะ อ่ายังอีกยาวไกลพี่น้องกะหวังเพิงพี่เพิงน้องคือเก่าเนาะค่ะถ้าบ่มีพี่มีน้องแอดคงจะมาบ่ได้ฮอดมือนี้นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้สากรพอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ